ตมัทักขุงทิสาสภพพาพุทธาอาหุงตันจัสัพพังอภิยะอภิญญายะวะวัติกขิตตวานะจักขุมาตะโตอมันตะยิสัทธาสาวเกศาสเนีรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเยโวหังขิตะยิสามิขิราหิอนุป,ปุพะโส สัตสหัสสาวะยัคขากุมมากาปิละวะัตวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตสิโนโมทามานาอภิกูกามุงพิกขูนางสมิติงวะนางชะสะหัสสา เนวตายักขานานตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมธมาอภิกามุงพิกขูนางสมิตังวนางสาตาคีลาติสาหัสสายักษานานตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนยาวันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกามุงพิกขูนางสมิตังวนางอิจเจโสลาสสะ สหัส,สายะขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสัสิโนโมธามนาอภิกามุงพิขูนางสมิตังวนางเวศสามิตาปัญจสตายัขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยสัสสัสิโนโมธามานาอภิกามุงพิขูนางสมติงวนาง <c oughs> กุมพิโรราชาขะหิโกเวปุลษสนิเวสนางพิยาพิยโยนางสตาสหาสังยักขานางปะยรูป,ปาสตีกุมพิโรราชาหะหากิโกโซปาคาะสามิติงวานางปุริมัจจะทิสังราชาทะตะระโถปะสาสติคันทัพพานางอธิปติ มหาราชายัสติโสปุตตามีตัดสาภัโวอินทานามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสัสสัสิโนโมทามนาอภิกามุงพิขูนางสมิตังวะนงางทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโหตับปัสาสติกุมพันธานางอาธิปฏิมหาราชายาสัสสตสิโส ปุตตามิตตัสสะพะกโวอินทานามามหัพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนณมันโตยะสัสิโนโมทมามนาอาภิกามุงพิกูลพิกขูนงางสมีตังวะนางปัชมันจ่าที่สังราชาวิรูปคโขปัสสิเตนาคานางอาทิตมหาราชายะสัสิโสป,ปุตตาปีตตัสสะภักโว พระหาโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยสัสสิโนโมทมานาะอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนงัง <c oughs> อุตตรันจะทิสังราชากุเว